เอาคิดค่ะงั้นขออนุญาตถามเลยแล้วกันกับเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะคริสเป็นยังไงที่มา
ครับ ครับผมก็คือพอดีผมกำลังกลับจากที่ทำงานครับไปที่ภาพดีทวีสุขมาไปอัดเสียงนะครับแล้วก็กำลังกลับบ้านอยู่แถวๆโรงเรียนสตรีวิทย์สองเนี่ยแหละครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นเขตชุมชนเพราะฉะนั้นการขับรถของผมเนี่ยไม่เร็วอยู่แล้วผมทราบดีเพราะเป็นเส้นทางที่ผมใช้เป็นประจำนะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่แต่อยู่ในขอบเขตนี้อย่างแน่นอนครับแล้วก็ในส่วนที่ว่ามันพลิกได้ยังไงเพราะว่ามันก็เป็นรถที่ค่อนข้างแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยครับ บอกจริงๆว่าเป็นความซวยของผมเองนะครับเพราะว่า คือผมเจอสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าแล้วผมขับผมมอง ไกลกว่าใกล้
อืม
แล้วเราเหลือบไปเห็นถนนใกล้แล้วเราเห็น ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับณตอนนี้ว่ามันคืออะไรแต่เราเลือกที่จะหักเพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่าเป็นของแข็ง
อืม
ผมก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกับช่วงล่าง
อืม
เราเลย
ครับ
หักซ้ายปุ๊บแล้วเหมือนกับว่าเราอ่ะกินเลนซ้ายไปแล้วนิดนึงอยู่แล้วพอเราหักซ้ายแค่นิดเดียวอะครับ มันเข้าไปชนกับล้อของรถกระบะสาเหตุที่มันพลิก คือคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับผมผมต้องบอกจริงๆว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากผมเองก็ยังไม่ชัวร์เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ที่ผมทราบเพราะว่าหลังจากที่คว่ำแล้วอะครับมีพี่พลเมืองดีเขาออกมาช่วยแล้วเขาอะไปวิเคราะห์ให้เพราะเขาเขาตอนแรกเขาน่าจะเข้าใจว่าการเจรจาน่าจะ ไม่ไม่ง่ายขนาดนี้ครับใช่เขาก็เลยมาช่วยเคลียร์ให้ก่อนเขาก็ดูจากจุดชนของทั้งคู่กรณีของคุณลุงธีรเดชนะครับแล้วก็ของตัวรถผมด้วยเขาก็วิเคราะห์กันออกมาให้ผมฟังว่าคือขับไม่เร็วอย่างแน่นอนเพราะว่าหนึ่งถ้าขับเร็ว ผมจะกระเด็นไปไกลกว่านี้นะครับคือมันเป็นเหมือนกับว่าผมชนเข้าที่ล้อแล้วผมก็
พลิกเลย
พลิกซึ่งการพลิกเนี่ยผมยังอยู่ในเลนของตัวเองอยู่
อ่า
ซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะครับเพราะว่าถ้ามันเร็วกว่านี้แล้วผมไปอีกเลนหนึ่งเป็นเป็นรถสวนมาซึ่งก็อาจจะเกิดเรื่องร้ายๆมากกว่านี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ คือมันเป็นล้อรถของรถกระบะซึ่งเขาจอดเกียร์ พี ไว้
อ่า
เทียบกับฟุตบาทเพราะฉะนั้นเขาจะมีฟุตบาทในการ save เขาอยู่แล้ว
อ๋อ
มันเลยเข้าไปอัดแล้วฟุตบาททำให้รถเขานิ่งกลายเป็นเหมือนเขาเป็น barrier ครับแล้วเราเข้าไปชนเราเลยกระเด็นแทน
เราก็เลยพลิก
ใช่ครับคือคือถ้าผมเลยไปอีกนิดนึงไม่ได้ไปชนล้อครับอาจจะมีสิทธิ์ที่ไม่พลิกแต่พอมันเป็นล้อกับล้อยางกับยางอะครับมันเลยเกิดเหตุการณ์พลิกขึ้น
แต่ว่าณณวินาทีนั้นคือคู่กรณีเราจอดอยู่เฉยๆ
จอดอยู่ครับแล้วก็ตัวของคุณลุงธีรเดชเขาไม่ได้อยู่ในรถด้วยเขาไปเซเว่นครับคือคุณลุงอ่ะคุณลุงไปเซเว่นแล้วคุณลุงก็ออกมาคุณลุงก็บอกว่าเฮ้ยรถคว่ำ
เออ
รถใครวะแล้วมันชนกับใครวะ
เออ
อ้าวรถกูคุณลุง คุณลุงใช่ครับ
รถรถคุณลุงเขาเสียหายเยอะไหม
น่าจะเป็นแค่ตรงช่วงล้อกับรอยรอบๆล้อเท่านั้นเองครับใช่ครับก็ตอนนี้ผมเจรจากับคุณลุงตั้งแต่ที่วันที่เกิดเหตุแล้ว
เออ
อืม
คือผมจะรับผิดชอบทุกๆอย่าง
อ่า
ผมจะต้องทำทุกๆอย่างให้คุณลุงพอใจก่อนเป็นอันดับแรกนะครับว่าคุณลุงมีมีความต้องการยังไงบ้างเราจะดูแลอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็
อ่า
ผมขอโทษ ผู้ที่ขับขี่อยู่แถวๆนั้นจริงๆนะครับผมรู้สึกผิดมากที่ ทำให้รถติดเป็นชั่วโมง คือผมรู้สึกแย่จริงกับเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ผมผมขอโทษจริงๆครับแล้วหลังจากนี้เนี่ย ผมจะระมัดระวังมากกว่านี้แต่สิ่งที่ผมได้รับบทเรียนมาคือในในช่วงหลังจากนี้ครับผมอาจจะยังไม่ขับรถในช่วงนี้นะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ให้ขับละ
อา
ใช่ครับก็ก็ก็คิดว่าน่าจะดีกว่าครับแล้วก็ขอบคุณพี่พลเมืองดีมากมากเลยนะครับถ้าพี่ๆทุกๆคนที่ช่วยผมในวันนั้นมีโอกาสได้ผ่านมาเห็น ให้รับรู้ไว้เลยว่าผมขอขอบคุณมากคือพี่ดีกับผมสุดๆเลยใช่ผมเลยรู้สึกว่าโอเค ผมโชคดีในความโชคร้ายผมยังหาความรู้สึกดีๆได้จากตรงนั้นอะไรแบบนี้ครับใช่ครับ
คิดเรา
ณตอนนั้นเขารู้ไหมคะว่า
ตกใจไหมตกใจใจหายไหมตอนวินาทีนั้นที่ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
คือผมเห็นทุกๆอย่าง มันแอบเหมือนในหนังนิดนึงอะครับคือของที่อยู่ในรถมันกระจายขึ้น ขึ้นมาเลย แล้วมันก็หมุนผมก็เริ่มเห็นถนนเริ่มหมุนละ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ตอนที่พลิกเนี่ย คือเพราะมันโชคดีที่มันไม่แรงจริงๆครับคือรถมันไม่ได้วิ่งมาเร็วมันผมรู้สึกได้ว่าไม่มีอะไรโดนตัวผมเลยครับ
อ่า
คือทุกๆอย่างไม่โดนตัวผมเลยหลังตอนที่มันพลิกเสร็จแล้วหัวผมยังคว่ำอยู่ใช่ไหมครับคือ safety belt มันรัดผมไว้แน่นมากผมยังติดอยู่กับเบาะอยู่เลยผมต้องปลด
อ่า
safety belt ตัวผมจะร่วงลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าซึ่ง
ใจมันเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ใช่ครับ
เออ
ผมไม่รู้ผมจะอธิบายความรู้สึกตรงนั้นยังไงดีครับเพราะผมไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยคือผมช็อกมากแล้วก็ ผมกลัวทำคนอื่นลำบากมากๆทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งอะไรแบบนี้ครับแล้วซึ่งผมขอบคุณ คือผมในในความโชคร้ายมันยังมีเรื่องราวดีๆจริงๆนะครับคือ
อ่า
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทราบก็รีบมาหาที่จุดเกิดเหตุเร็วที่สุด แล้วก็ผมขอบคุณพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกๆท่านคือเพื่อนผมตั้งแต่สมัยอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัยทุกๆคน inform เข้ามาหาเราหมดทักมาถามโทรมาถามนะครับแต่ต้องขอโทษจริงๆเมื่อวานผมไม่ได้รับสายใครเลยแล้วก็ยังไม่ได้ตอบใครเลยด้วยเพราะว่ายังไม่นิ่งพอผมยัง fail fail อยู่นิดหน่อยครับก็เลยยังไม่ได้ตอบใครเลยก็วันนี้พร้อมแล้วที่จะมาบอกกับทุกๆคนตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ส่งกำลังใจมาที่โทรเข้ามานะครับผมไม่เป็นอะไรเลยครับมีมีแผลถลอกที่หัวเข่า ซึ่งผมอ่ะไปที่โรงพยาบาล ผมก็ทำแผลแผลที่หัวเข่าก็มีคุณหมอมาคนหนึ่งเขาก็ทำแผลของผมเสร็จเขาก็บอกว่าแผลที่หัวเข่าอ่ะไม่มีอะไรเลยนะแค่รอยถลอกเล็กๆไม่ลึกด้วยสามารถทำแผลเองได้ที่บ้านสบายๆเลยเขาเหลือบมาเห็นแผลที่นิ้ว เขาก็ทำแผลที่นิ้วให้เขาก็บอกว่าโอ้โหแผลเนี้ยน่าเป็นห่วงมากเลยนะแผลเนี้ยลึกมากห้ามทำแผลเองที่บ้านต้องทำแผลที่โรงพยาบาลเท่านั้นเสี่ยงต่อการติดเชื้อต้องดูแลอย่างดีรถคว่ำเหรอเปล่าครับอันนี้น้ำมันกระเด็น ใช่
อันนี้คือเป็นแผลก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่ง เป็นแผลก่อนหน้านี้ใช่ครับแล้วพอดีว่าผมถ่ายรูปกับคุณลุงแล้วผมมือข้างถนัดผมก็เห็นแผลตรงนี้ทุกคนก็กังวลว่าโอ้โหถลอกปอเปิดหมดเลยน้ำมันกระเด็นครับทุกคน
แป๊บนึงพี่ลบเมื่อกี้ที่พิมพ์ก่อน
ครับผม <laughs> น้ำมันกระเด็นครับ
คิดแล้วรถ
พีรวัตรมีมี
อ๋อใช่ครับมีมีการ
เอ็ม เอ็มได้ เอ็ม อาร์ ไอ ไหม
สแกนหมดเลยครับทั้งตัวเลยครับก็คุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่ได้เป็นอะไรเลยแผลที่หนักที่สุดคืออันนี้
อืม อา
หลายคนแซวว่าห้อยพระอะไรพีรวัส
<laughs>
เออ
เออ
มีพระอยู่ในรถองค์หนึ่งครับ
อืม
แต่พอดีว่าเป็นพระที่กองของพี่ๆโกลเด้นซองเขาให้มา
อ๋อ
ผมก็เลยติดไว้ที่รถครับ
เกี่ยวกับเบญจเพสด้วยไหม
ใช่ครับ
เออเบญจเพสด้วย
คะ
ช่วง
ผมเพิ่งยี่สิบหกอ่ะใช่ครับผมเพิ่งยี่สิบหก
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเออ ยี่สิบหกมันก็ยังอยู่ในช่วงวัยเบญจเพสอยู่
ครับผมก็ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ผมขอให้หลังจากนี้ก็ทุกๆคนเลยรวมทั้งตัวผมเองด้วยขอให้ได้เจอแต่เรื่องราวดีๆแล้วกันครับได้ครับ
คิดรถ รถเสียหายเยอะไหม?
รถเสียหายเยอะไหมเหรอครับ
เยอะไหมเออคิด
ก็ คือเหตุผลของคุณพ่อคุณแม่ผมไม่อยากให้ผมขับรถแล้ว แล้วก็การซ่อมเนี่ยน่าจะหนักเกินประกันนะครับซึ่งประกันเขาจะคุ้มครองของคู่กรณีให้ผมก็โอเคกับตรงนั้นแล้วแต่ในส่วนของรถผมเองอ่ะหนักมาก
อา
ผมคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อยากให้ขับรถก็เลยคิดว่าโอเค ขายซากแล้วกัน
โอ้ ตัดสินใจขายซากเลยเหรอ?
ครับผมก็ก็ก็คงไม่มีรถคันนี้แล้วล่ะครับ
อืม
ใช่เพราะว่าคุณพ่อก็กังวลอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราซ่อมจนเสร็จแล้วเราขับมันอ่ะ จะรู้สึกไม่ไม่ผวาไม่กลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมเพราะเราเคยเห็นมันเละมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคสุดสุดท้ายฝากถึงแฟนๆที่เป็นห่วงเราอืม
คิดคะหลายคน ที่เขาเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยส่งความห่วงใยมาให้เรา
ครับ โหผมขอบคุณมากจริงๆครับ คือแฟนๆอ่ะเขาตกใจมากผมเข้าไปอ่าน แล้วผมแบบ ผมคงต้องบอกอะไรเขาสักนิดนึงว่าผมไม่เป็นอะไรอะไรแบบนี้ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือผมขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการทุกๆแขนงทุกๆคนคอนแทคมาหาผมด้วยความเป็นห่วงนะครับแต่ผมขออภัยจริงที่ผมไม่ได้รับสายใครแล้วก็ไม่ได้ตอบใครเลยเพราะว่ายังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับผมก็เลยถือโอกาสอยากจะมาพูดจริงจังตรงนี้ครับ
เมื่อเมื่อกี้บอกว่าคุณแม่ไม่อยากให้ขับรถเลยตัวเราเองเราเรา
คือขนาดเราเป็นคนโทรไปเองแล้วเราก็บอกเขาตั้งแต่ในสายแล้วว่าเราไม่เป็นไรเลยสบายมากแต่รถอะคว่ำนะพอคุณแม่มาถึงปุ๊บ ความคุณแม่ผมอะครับเขาก็จะแบบ
อา เออ ความแม่
ร้องไห้อะไรเงี้ยคือผมเห็นแบบนั้นแล้วผมโอเค
อืม
ผมไม่ขับดีกว่าครับ
จะลำบากไหมเวลาทำงาน
ใช่ครับ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงใช้วิธีการเดิมครับอาจจะแบบว่าใช้รถตู้อะไรแบบเนี้ยครับ
<laughs>
ครับผม
ถ่ายรูปก่อน
ผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
โอเคก็ได้ขอบคุณครับลูก
พี่คิดถ่ายรูป
ครับผม